สวัสดีครับ เจอกับกำพลไบค์นะครับ วันนี้มี Grand Filano เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถเลย รถคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก เอกสารครบพร้อมชุดโอน ภาษี สองห้าหกห้า เดิมเลยนี่เป็นรถของอาน้องผู้หญิงนะครับ ใช้งาน น้องได้เวสป้าไปแล้วนะครับ คันนี้ก็เลยส่งต่อมาให้พี่ๆอยากจะได้ใช้งานกันนะครับ อ่า เรามาดูสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ จะมีร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ อ่า เรามาดูระบบเครื่องยนต์กันเลย เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย กิโลนะครับ ระบบเครื่องยนต์ถือว่าดีเยี่ยมนะครับคันนี้นิ่มๆ รถสะอาดนะครับ ใครอยากจะได้ใช้งานสภาพนี้ก็ติดต่อกำพลไบค์เข้ามาได้เลยนะครับ เรื่องเครื่องยนต์ถือว่า ดีเยี่ยมนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งนะครับ คิดค่าส่งตามระยะทาง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักทายกำพลครับกำพลไบค์เข้ามา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ